โมเมนต์หวานว่าที่บ่าวสาวเวียร์วิกกี้ เรียกได้ว่าไม่เพียงแต่พี่เวียร์เท่านั้นที่ตื่นเต้นแฟนคลับก็ตื่นเต้น ไม่แพ้กันนับวันถอยหลังเข้าพิธีวิวาห์ 17 กค65 ก็จะมีโมเมนต์หวานๆพระเอกเวียร์ศุกลวัฒน์กับวิกกี้ว่าที่ภรรยานอกจากหนุ่มเวียร์จะเพิ่งปล่อยภาพและแคปชั่นสุดซึ้งสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย ให้เจ้าสาว โดยหลายคนแสดงความเห็นมากมายต่างก็อิจฉาว่าที่เจ้าสาวแต่มีโลกโซเชียลออกมาแชร์ภาพน่ารักๆหลายโมเมนต์ทั้งว่าที่ภรรยาดูแลว่าที่สามีอย่างดีมากๆ ทั้งภาพเวียร์เปิดกล่องอาหารและข้อความหวาน thanks baby และอีโมจิยิ้ม แก้มแดงสุดแฮปปี้ นอกจากนั้นยังเผยโมเมนต์ที่หลายคนไม่เคยเห็นแม้เวียร์จะไม่ได้โพสต์ภาพคู่กับวิกกี้ว่าที่ภรรยาแต่ปรากฏว่ามีภาพน่ารัก ทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอด ในโอกาสสำคัญต่างๆที่ผ่านมา คลิป เรียกได้ว่ายิ่งใกล้วันแต่งงานยิ่งเผยภาพน่ารักออกมาเรื่อยๆ ชมคลิป ขอบคุณเข้าของภาพ